สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนก็กลับมาพบกับแฟนมวยอีกครั้งนะครับซึ่งวันนี้มุมสังเวียนก็ได้นำข้อมูลมวยดีๆมาฝากกับแฟนมวยเช่นเคยและวันนี้ก็เป็นมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันวันเสาร์ที่3กุมภาพันธ์2567นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลวิเคราะห์ล่วงหน้ามวยช่อง3ศึกจ้าวมวยไทยนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ต้องเรียนแจ้งก่อนนะครับเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วถ้าไม่ถูกใจเสมอท่านใดนะครับก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าเป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับเพื่อเช็คเนื้อตัวเช็คกระแสนะครับบวกเช็คน้ำหนักของนักมวยอีกครั้งนึงนะครับในวันที่นักมวยขึ้นชกจริงกับเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเบื้องต้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าศึกจ้าวมวยไทยนะครับในสัปดาห์นี้มีใครขึ้นชกกันบ้างนะครับศึกจ้าวมวยไทยนะครับประจำวันเสาร์ที่3กุมภาพันธ์2567นะครับคู่ที่1นะครับฝ่ายแดงก็คือบุษลีสบุญมีฤทธิ์ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับการิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมพิกัด102ปอนด์คู่ที่2นะครับรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือพลวัฒน์เฟียสปทุมส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับสิงห์สุริยาเพชรสุริยาสิงห์จตุรัสนะครับพิกัด127ปอนด์นะครับคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือพรพิทักษ์สจต้องปาจีนส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรักสยามสบุญมีฤทธิ์พิกัด143ปอนด์นะครับและคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเฉลิมชัยวธีรวัฒน์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ ชาติพยัคฆ์ลานนาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับพิกัด118ปอนด์นะครับคู่มวยก็ตามรายการดังนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับ และสำหรับแฟนมวยท่านไหนนะครับที่ชอบการลงทุนนะครับชอบลุ้นชอบเชียร์นะครับผมขอแนะนำนะครับ @pk24 พักยกระบบใหม่มีครบทุกกีฬาลุ้นมันทุกสังเวียนออกตัวได้ทุกยกมั่นคงบริการดี @pk24 ครับ เราจะมาเริ่มการวิเคราะห์กันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3นะครับขึ้นชกกันวันเสาร์ที่3กุมภาพันธ์2567นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับสัปดาห์นี้ก็น่าจะเป็นทางด้านในหัวดอยสุราษฎร์นะครับอุดรเนนอุบลนะครับโปรโมเตอร์ประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้ครับ มาเริ่มที่คู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยนะครับฝ่ายแดงก็คือบุษลีสบุญมีฤทธิ์นะครับหรือว่าใบเงินเด็ดสิงใต้หรือว่าลูกกรมหลวงนะครับหรือว่าช้างนครศรีส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับการินพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าลูกมหาธาตุพิกัด102ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงบุสลีนะครับเป็นนักชกจากสุราษฎร์ธานีวัย 15 ปีนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ส.บุญมีฤทธิ์นะครับอยู่ที่เขตกทมนะครับมีทางด้านในหัวดอนสุราษฎร์นะครับอุดรนินอุบลนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องตีหน้าแรงนะครับเข่าในล็อกนัดตีเดี่ยวแน่นะครับหมัดศอกรุนแรงบู๊ดุดันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงบุสลีนะครับมีแพ้คะแนนเพชรเมืองใต้สิทธิ์ลมใต้นะครับที่ตะวันนา ที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับหลังจากนั้นนะครับชนะคะแนน4พลังลูกเจ้าพ่อกุมภการนะครับที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนพลแสนเอกเมืองนนท์นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงชนะ2ไฟต์แล้วก็สะดุดแพ้1ไฟต์ครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับการีมนี่เป็นนักชกจากกรุงเทพมหานครนะครับวัย 16 ปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็เป็นหัวหน้าคณะนะครับ เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับดักเตะดักแทงวงในปั้มตีแข็งแกร่งนะครับหลักเหลี่ยมดี3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีชนะคะแนนไฮยีน่าเพชร40,000ที่ฐานทัพอากาศดอนเมือง หลังจากนั้นก็ชนะคะแนนซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนี้ก็แพ้คะแนนซุปเปอร์แบงค์สอสุขสมที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็ ชนะ2ไฟต์สะดุดแพ้1ไฟต์เช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าคู่นี้3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่ใกล้เคียงกันเลยนะครับคู่คี่สูสีนะครับคู่นี้นะครับเวทพิกัดปล่อยๆของทั้งคู่ก็ประมาณ45กิโลนะครับทางด้านฝ่ายแดงนี่บุสลีชกมวยมาประมาณ20กว่าไฟต์นะครับไม่เกิน30ไฟต์นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินการิมพีเคแสนชัยมวยไทยชกมาประมาณ50ไฟต์นะครับดูว่าสถิติการชกมวยของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชกมาเยอะกว่านะครับดูว่ากระดูกมวยชื่อมวยมาก่อนนะครับวันนี้สรีระส่วนสูงก็ดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่าด้วยนะครับวันนี้บทเบียดไปแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับการิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะบุสลีสอบุญมีฤทธิ์นะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่1นะครับคู่เปิดหัวของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับการิมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ มาถึงคู่ที่2นะครับซึ่งเป็นรองคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือพลวัฒน์เฟียสปทุมนะครับหรือว่าชื่อเก่าก็ก้องพิชิตแดนเซนจิวรี่นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสุริยาสิงห์จตุรัสนะครับหรือว่าสสอนุมัตินะครับพิกัด127 ปอนด์นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับพลวัฒน์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงวัย 19 ปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเฟียสปทุมอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับมีเสี่ยเฟียสปทุมนะครับหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับ เป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวเข่าแหลมสัดแข้งต่อยหมัดเข่าในล็อกรัดตีเนี่ยแน่นแข็งแกร่งเลยนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงพลวัฒน์นะครับมีแพ้นอกยกที่3ชลวันเงาะบางกะปิที่เวทีราชดำเนินนะครับหลังจากนั้นก็ชนะคะแนน2แผ่นดินชอแก้ววิเศษนะครับ ที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนสิงห์ปากช่อง VK เขาใหญ่ที่เวทีราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงแพ้1ไฟแล้วก็2ไฟล่าสุดชนะคะแนนมานะครับก็ถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสุริยานี่เป็นนักชกจากจังหวัดปัตตานีวัย 21 ปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์จตุรัสนะครับมีผู้ใหญ่มุมอธันวาสินนะครับคอยดูแลนะครับพอใกล้ๆวันชกมีรายการชกนะครับก็จะมาขึ้นมาเก็บตัวต่อที่ค่ายมวยเอนนี่มวยไทยนะครับอยู่ในความดูแลของสารวัตรแกะนะครับพันตำรวจตรีธีรวัฒน์ชูกรนะครับเป็นคนดูแลนะครับ เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องสูงยาวสาดแข้งต่อยหมัดขวางหน้าค้ำแทงรุนแรงหมัดศอกคมนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรสุริยานะครับมีแพ้คะแนนสลาวุธสสุนันท์ที่ราชดำเนินหลังจากนั้นก็แพ้คะแนน9ล้านสิทธิ์กำนันเหน่งที่ราชดำเนินนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนน9ล้านสิทธิ์กำนันเหน่งที่เวทีราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มล่าสุดนี้ของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแพ้2แล้วก็ชนะ1ฝ่ายนะครับเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับพลวัตจะดูดีกว่านะครับเพราะว่า3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับพลวัตนี่แพ้เพียงแค่ไฟเดียวนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินแพ้ไปถึง2ไฟนะครับ3ฟอร์มหลังสุดทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับจะดูได้เปรียบนะครับเวทพิกัดปล่อยๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็ ปล่อยๆอยู่ประมาณ60กิโลกรัมนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรสุริยานี่ปล่อยๆ58 59กิโลนะครับดูว่าเวทน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็ยังหนักกว่าประมาณ1กิโลกรัมด้วยนะครับเวทพิกัดก็ดูใหญ่กว่านะครับฟอร์มก็ดูดีกว่านะครับบทเบียดไปแล้ววันนี้ก็ยังมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพลวัตเฟียสปทุมนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะเพชรสุริยาสิงห์จตุรัสนะครับไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่ที่2นะครับรองคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพลวัตเฟียสปทุมครับ มาถึงคู่ที่3นะครับซึ่งเป็นคู่เอกนำรายการนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือพรพิทักษ์สจโต้งปาจีนนะครับหรือว่าหมดนีทับฟ้านะครับหรือว่าเพชรเมืองใหม่สจารุวรรณนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรักสยามสบุญมีฤทธิ์นะครับชื่อเก่าก็มังเจเรวอวังพรมนะครับพิกัด143ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับพรพิทักษ์นี่เป็นนักชกจากอุบลราชธานีนะครับวัย 17 ปีนะครับปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตนะครับมีเสี่ยท็อปแสงมรกตนะครับประกาศสิทธิ์อมอนันต์นะครับเป็นคนดูแลนะครับแล้วก็มีสจโต้งนะครับสจชัยเมธสิทธิสนิทพงศ์นะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องสูงยาวนะครับตีนหน้าแรงนะครับวงในไล่แขนขวางหน้าค้ำแทงรุนแรงบู๊ดุดัน3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับพรพิทักษ์มีชนะคะแนนเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินที่ราชดำเนิน หลังจากนั้นนะครับชนะคะแนนธงสยามเกียรติทรงฤทธิ์นะครับในศึกจิตเมืองนนท์ท็อปนิวนะครับล่าสุดนะครับสะดุดแพ้คะแนนแสนพลสสมหมายที่เวทีราชดำเนิน3ฟอร์มหลังสุดก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับทางด้านฝ่ายแดงชนะ2ไฟสะดุดแพ้1ไฟครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับรักสยามนี่เป็นนักชกไทยเชื้อสาย พม่านะครับพม่าบวกจังหวัดกระบี่นะครับ ปัจจุบันก็อายุ 20 ปีนะครับแล้วก็ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่สบุญมีฤทธิ์นะครับมีในหัวดอนสุราชนะครับอุดรนินอุบลนะครับเป็นหัวหน้าคณะคอยดูแลนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องตีนหน้าแรงนะครับเตะหนักต่อยแรงปั้มตีแข็งแกร่งบุดุดันนะครับเก๋ากระดูกดีนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินรักสยามนะครับก็มีชนะคะแนนผิวพองเกียรติทรงฤทธิ์นะครับในศึกก้าวมวยดีวิถีไทยหลังจากนั้นก็แพ้คะแนน คัมภีร์เทวดานะครับสิทธิกุลที่เวทีราชดำเนินนะครับล่าสุดนี้ก็พลิกแพ้คะแนนชูสวนชูมารุนฟาร์มนะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับชนะ1สะดุดแพ้2ไฟต์นะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเทียบกันที่3ฟอร์มหลังสุดนะครับทางด้านฝ่ายแดงจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าสะดุดแพ้เพียงแค่ไฟเดียวส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่สะดุดแพ้ไปถึง2ไฟนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายแดงนะครับพรพิทักษ์จะดูได้เปรียบนะครับ คู่นี้นะครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อมนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรักสยามสบุญมีฤทธิ์นะครับเนื่องจากว่าขึ้นรายการเดิมเอาไว้นะครับรักสยามนี่จะชกแก้มือกับทางด้านชูสวนชูมารูนฟาร์มนะครับเป็นการป้องกันแชมป์ของทางด้านชูสวนด้วยนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับปรับเปลี่ยนเป็นทางด้านพรพิทักษ์มาเสียบแทนทางด้านชูสวนนะครับก็ทางด้านพรพิทักษ์ฝ่ายแดงนะครับมาเข้าเวรแทนนะครับการเตรียมตัวอาจจะดูเป็นรองนิดๆนะครับแต่ก็รู้ตัวมาประมาณเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับฟิตซ้อมรอรายการอยู่ตลอดนะครับก็ถือว่าการฟิตซ้อมการเตรียมตัวก็น่าจะเกือบเต็มร้อยแต่อาจจะเป็นรองทางด้านนักมวยตัวยืนทางด้านฝ่ายน้ำเงินรักสยามสบุญมีฤทธิ์นิดๆอยู่ดีนะครับแต่ก็รู้ตัวประมาณเป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับ <coughs> ฉะนั้นการเตรียมตัวการฟิตซ้อมอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับรักสยามสบุญมีฤทธิ์นะครับคู่นี้เคยขึ้นรายการเอาไว้แล้ว1ครั้งนะครับในศึกมวยดีวิถีไทยนะครับ4มิถุนายนปี66นะครับกลางปีที่ผ่านมานะครับที่ศึกมวยดีวิถีไทยนะครับแต่ว่าวันนั้นคาดกันไปนะครับเนื่องจากว่ามังเจเรป่วยถอนไปนะครับวันนั้นถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะดึงเอาทางด้านโจเซฟมาแทนมังเจเรนะครับก็ถือว่าคู่นี้เคยคาดกันมาแล้ว1ครั้งนะครับไฟนี้เป็นไฟที่2ที่ประกบเจอกันนะครับไม่น่าจะมีปัญหานะครับที่จะได้ขึ้นชกกันครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อมอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับแต่ว่าฟอร์มสดอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับมัง พรพิทักษ์สจโต้งปาจีนนะครับ คู่นี้นะครับน่าจะออกมาในรูปแบบคู่ขี้สูสีนะครับแต่ถ้าคู่ขี้สูสีนี่ผมดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินรักสยามสบุญมีฤทธิ์นะครับน่าจะดูได้เปรียบนะครับเพราะว่าลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์ในวันนี้นะครับเสี่ยดอนสุราชอุดรนินอุบลนะครับเป็นโปรโมเตอร์ประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับทำให้ทางด้านรักสยามสบุญมีฤทธิ์นะครับหน้าเสือบรรยากาศน่าจะดูดีกว่านะครับเพราะว่าลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์นะครับคู่ขี้สูสีก็ไม่น่าจะเสียเปรียบนะครับและที่สำคัญได้เปรียบเรื่องการฟิตซ้อมการเตรียมตัวด้วยนะครับเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับฉะนั้นบทเบียดไปแล้วก็คู่นี้มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรักสยามสบุญมีฤทธิ์นะครับลูกพี่เป็นโปรโมเตอร์บรรยากาศดูดีกว่านะครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อมก็ดูได้เปรียบด้วยเพราะว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับน่าจะบทเบียดเอาชนะ พรพิทักษ์นะครับสจโต้งปาจีนไปได้แบบสนุกคู่ขี้สูสีเลยนะครับคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรักสยามส.บุญมีฤทธิ์ครับ มาถึงคู่ที่4นะครับซึ่งเป็นหลังคู่เอกนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเฉลิมชัยวธีรวัฒน์นะครับหรือว่าสิทธิ์ครูไทยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติพยัคฆ์ลานนาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับหรือว่าชชนะชัยนะครับหรือว่าบางกอกมวยไทยนะครับพิกัดก็คือ118ปอนด์นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเฉลิมชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนวัย 20 ปีนะครับปัจจุบันก็มาฟิตซ้อมอยู่ที่ส.บุญมีฤทธิ์นะครับมีนายหัวดอนสุราชนะครับเป็นหัวหน้าคณะนะครับแล้วก็มีพ่อเลี้ยงวัดลำปางนะครับธีรวัฒน์ล็อกส่องนะครับผู้ช่วยโปรโมเตอร์ดอนสุราชนะครับให้การสนับสนุนทางด้านฝ่ายแดงเฉลิมชัยนะครับ เฉลิมชัยนี่เป็นมวยขวานะครับเปิดเกมนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟันศอกรุนแรงอาวุธหนักแรงต้นๆอันตรายนะครับกระดูกดีนะครับชกที่เวทีเมืองกรุงไว้ก็ถือว่าผ่านปะทะเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับแต่ว่าหายจากเวทีเมืองกรุงไปประมาณ1ปีเศษๆเลยนะครับไฟนี้น่าจะเป็นไฟแรกในรอบ1ปีเศษๆที่กลับมาเยือนเมืองกรุงอีกหนึ่งครั้งนะครับ3ฟอร์มหลังสุดนะครับของทางด้านฝ่ายแดงเฉลิมชัยนะครับ มีชนะคะแนนพรพิทักษ์นครสามิตรแท็กเตอร์นะครับที่เวทีตะวันนานะครับหลังจากนั้นนะครับ เข้าร่วมแข่งขันมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 นะครับในฐานะตัวสำรองนะครับก็นัดแรกก็แพ้น็อกยก 4 ให้กับก้องภพวอสุขสันต์ที่เวทีช่อง 74 นะครับแล้วก็ตกรอบมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 ครั้งที่ผ่านมานะครับก็ส่งผลให้ทางด้านก้องภพ วอสุขสันต์หรือว่ายาสีฟันสมุนไพรไซโยกคว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 ไปครองนะครับ มวยรอบปูนเสือครั้งที่ 12 ก็เป็นแชมป์เจ้าของแชมป์ก็คือก้องภพนะครับทางด้านเฉลิมชัยนี่ก็รอบแรกไปแพ้น็อกให้กับก้องภพก็ตกรอบมวยรอบปูนเสือครั้งที่ 22 ครั้งที่ผ่านมาไปนะครับล่าสุดนะครับหายแล้วก็หลังจากนั้นก็หายจากเวทีเมืองกรุงไปเลยนะครับประมาณปีเศษๆนะครับไปเคลื่อนไหวที่เวทีภูธรที่บ้านเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่1ฝ่ายนะครับก็วันนั้นชนะน็อกยกที่3นะครับฤทธิชัยนะครับสชัยมวยตู้นะครับที่จังหวัดเชียงใหม่มานะครับ31 ธันวาคมปี 66 นะครับปลายปีที่ผ่านมานะครับก็ถือว่า3ฟอร์มหลังสุดชนะ2ไฟต์สะดุดแพ้1ไฟต์นะครับแต่ว่าเวทีที่เวทีเมืองกรุงเรือไปประมาณ1ปีเศษๆเลยนะครับไฟต์นี้เป็นไฟต์แรกเลยนะครับที่กลับมาเยือนเวทีเมืองกรุงอีก1ไฟต์ในรอบปีเศษๆครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติพยัคฆ์นี่เป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงนะครับวัย 16 ปีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับมีมาคัสเบนไฟแรงนะครับเป็นผู้จัดการแล้วก็ให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยขวาเปิดเกมนะครับสาดแข้งต่อยหมัดตีนหน้าแรงคว้าคอล็อกรัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมีพลิกชนะลูฟี่ตองพัทลุงที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับวันนั้นจบ4ยกนี่เป็นรองกลางอากาศนี่ไม่ต่ำกว่า50 ช่วงตัวนะครับแต่ว่ายก 5 มาได้ต่อยหมัดสุดได้อาการนะครับแล้วก็พลิกชนะลูฟี่ตองพัทลุงมาได้ในไฟนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็แพ้คะแนนลูฟี่ตองพัทลุงที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับล่าสุดนะครับชนะคะแนนเพชรก้านทองนะครับเกียรติยอดยิ่งที่เวทีราชดำเนินนะครับ3ฟอร์มหลังสุดก็ชนะ2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟเช่นเดียวกันนะครับ3ฟอร์มหลังสุดของทั้งคู่นี่ใกล้เคียงกันนะครับคู่ขี้สูสีเลยนะครับชื่อมวยกระดูกมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเฉลิมชัยวธีรวัฒน์นะครับหรือว่าสิทธิ์ครูไทยนะครับชื่อมวยมาก่อนชกมวยมาปะทะผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะเลยนะครับแต่อย่างที่เรียนแจ้งเอาไว้นะครับเรือจากเวทีเมืองกรุงไปปีเศษๆเลยนะครับและเพิ่งจะได้ไปหายใจที่เวทีภูธร1ไฟเท่านั้นเองนะครับแต่โชว์ฟอร์มสวยด้วยนะครับชนะนอกคู่ต่อสู้มานะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินชื่อมวยกระดูกมวยเป็นรองมาที่หลังนะครับแต่ว่าร่างกายดูดีกว่านะครับเพราะว่าชกเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงเป็นประจำต่อเนื่องสม่ำเสมอมากกว่านะครับผมมองว่าการยืนระยะน่าจะดูดีกว่านะครับและที่สำคัญวันนี้ก็ดูได้สูงได้ลอยกว่าด้วยนะครับสูงๆยาวๆอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับบทเบียดไปแล้วนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับใหญ่กว่ายาวกว่านะครับร่างกายดูดีกว่านะครับชกเคลื่อนไหวเป็นประจำต่อเนื่องโดยเฉพาะที่เมืองกรุงนะครับอาจจะมีสะดุดแพ้บ้างชนะบ้างแต่ว่าชกต่อเนื่องเป็นประจำเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงหายจากเวทีเมืองกรุงไปปีเศษๆนะครับไฟนี้เป็นไฟแรกกลับมาเยือนเมืองกรุงอีกครั้งผมดูว่าร่างกายยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับบทเบียดไปแล้ว ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทครับน่าจะเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างเฉลิมชัยวธีรวัฒน์นะครับไปได้แบบสนุกเลยนะครับ คู่ที่4นะครับหลังคู่เอกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทครับ มาสรุปทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับมวยชอบก่อนชกของศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้นะครับคู่ที่1นะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับการีมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับดูว่า สถิติการชกมวยชกมาเยอะกว่านะครับกระดูกมวยบวกสถิติการชกมวยชกเยอะกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับการีมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับคู่ที่2นะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพลวัตเฟียสปทุมนะครับดูว่าน้ำหนักปล่อยๆเวทปล่อยๆใหญ่กว่าประมาณ1กิโลนะครับชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับพลวัตเฟียสปทุมครับและคู่ที่3นะครับคู่เอกนำรายการนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับรักสยามสบุญมีฤทธิ์นะครับชอบไปที่การเตรียมตัวนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นนักมวยตัวยืนนะครับทางด้านฝ่ายแดงพรพิทักษ์สจโต้งปาจีนมาเข้าเวรแทนทางด้านชูสวนชูมารุนฟาร์มนะครับการเตรียมตัวทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูดีกว่าครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินรักสยามสบุญมีฤทธิ์และคู่ที่4นะครับหลังคู่เอกนะครับชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทนะครับจูว่าชกเคลื่อนไหวที่เวทีเมืองกรุงเป็นประจำต่อเนื่องมากกว่านะครับร่างกายดูดีกว่ายืนระยะน่าจะมั่นคงกว่านะครับคู่ที่4ชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับชาติพยัคฆ์ลานาโฮมสเตย์แอนด์รีสอร์ทครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเลยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ